มาดูภาพฝนคือภาพนี้นะฮะบ่าย 2เป็นข้อมูลใหม่ ดังนั้นการใช้ข้อมูล ECM เนี่ย คนจาก Windy เนี่ย Windy เป็นเว็บไซต์ที่เป็นมหาเศรษฐีชาวเช็กที่เขาไปซื้อข้อมูลมาให้บริการเรานะครับ พยายามใช้ข้อมูลตัวนี้หลังบ่ายโมงเอ้ยหลัง 16 นาฬิกาจะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับวัน แล้วก็เป็นข้อมูลตอน 7 โมงเช้าจะมีคุณภาพนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นหลักการนะฮะ ผมจะปล่อยให้วิ่งนะครับ เดี๋ยวไม่วิ่งก่อนดูเป็นราย 3 ชั่วโมงดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มให้เริ่มจากวันนี้วันที่ 14 ตอน 2 ทุ่มนะฮะ แล้วก็เริ่มไปตี4 ทุ่ม อันนี้คือ 4 ทุ่มวันที่ 14 ต่อไปก็วันที่ 15 ตอนตี 1นะครับ อันนี้วันที่ 15 ตอนตี 4อันนี้ 15 ตอน 7 โมงเช้า ภาพที่เห็นนี่คือเส้นนี่ความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเลปานกลางส่วนสีนี่คือฝนนะฮะ ฝนอันนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อชั่วโมง 1.5 2 มิลลิเมตร 3 มิลลิเมตร 7 มิลลิเมตร 10 มิลลิเมตร 20 30 อะไรเงี้ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ เรามาดูต่อนะครับ อันนี้คือบ่ายโมงของวันที่ 15 ต่อมาก็ 4 โมงบ่าย 4 ของวันที่ 15 ทุ่มหนึ่งของวันที่ 15 แล้วก็4 ทุ่มวันที่ 15 ตี 1ของวันที่ 16 ตี 4ของวันที่ 16 7 โมงเช้าวันที่ 16 เป็นพายุแล้วนะครับ เป็นหย่อมโลกำลังแรงแล้วก็เริ่มเป็นพายุแล้ว ต่อมา 10 โมงที่ 16 ก็น่าจะเป็น depression เล็กๆนะครับ ต่อมาวันที่ 16 ตอนบ่ายโมงนะฮะ ต่อมาวันที่ 16 ตอนบ่าย 4นะฮะ ต่อมาวันที่ 16 ตอนทุ่มหนึ่ง ต่อมาวันที่ 16 ตอน 4 ทุ่มนะฮะ ต่อมาวันที่ 17 ตอนตี 1นะฮะ ต่อมาวันที่ 17 ตอนตี 4นะครับ ต่อมาวันที่ 17 ตอน 7 โมงเช้า นะครับ ต่อมาวันที่ 17 ตอน อันนี้คือตอน 13 คือบ่ายโมงนะครับ ก็แรงขึ้นนะฮะ เป็นเส้น 994 นี่คือโซนร้อนแล้วนะครับ คือความกดอากาศ 994 994 เฮกโตปาสคาลนะครับ ต่อมาก็วันที่ 17 ตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ วันที่ 17 ตอน 4 ทุ่มนะ เริ่มจะมีฝนตกในบ้านเราจากเซาเวสที่วิ่งเข้าไปเลี้ยงด้วยนะครับ ต่อมาวันที่ 18 ตอนตี 4 วันที่ 18 ตอน 7 โมงเช้าพายุเริ่มมาใกล้ฝั่งแล้วนะครับ ต่อมา 10 นาฬิกาวันที่ 18 นะครับ ต่อมาก็ บ่ายโมงของวันที่ 18 นะครับ ต่อมาก็4บ่าย 4ของวันที่ 18 เริ่มมีฝนตกด้านหน้าเห็นไหมเดี๋ยวผมจะถอยหลัง1 step ให้เห็นภาพว่าต่อให้พายุไม่เข้านะครับ ลม south west ที่เข้ามาก็ทำให้เกิดความชื้น แล้วก็มีลักษณะของตัวแสงแดดนะครับเพราะนี่คือช่วงกลางวันบ่ายโมงใช่ไหมฮะฝนจะตกก่อนหน้าที่พายุจะเข้า ต่อมาวันที่ 18 ตอนบ่ายโมงเอ้ยบ่าย 4นะครับ อันนี้วันที่ 18 ตอน 19 คือทุ่มหนึ่งเริ่มมาออที่ชายฝั่งแล้ว slow down ช้า การที่เคลื่อนที่ช้าทำให้มันมีพลังมากนะครับ แต่เทือกตรงนี้มีเทือกเขาอันนำนะสูงประมาณ 2,600 เมตรบล็อกเอาไว้ นะฮะบล็อกเอาไว้มันทำให้มันลดพลังลงไปนิดนึงกลายเป็น depression แต่ว่าถ้ามันยังมีพลังเหลืออยู่เนี่ยน่าจะเป็น Depression ที่น่าจะกำลังแรงนะครับ อันนี้คือวันที่ 18 ตอน 4 ทุ่มนะฮะ มันก็จะเข้ามาบ้านเราแล้ว นะครับ แต่เนื่องจากว่าภูเขาด้านบนน่าจะสูงก็ทำให้มันมีฝนตกหนัก ในเขตอีสานกลางเลยนะครับ ไม่ได้เข้าตอนบนนะฮะ ถ้าเห็นตอนนี้จะเห็นว่า วันที่ 19 ตอนตีหนึ่งเนี่ยเริ่มล้ำเข้ามาแต่แกนนี่อยู่ในไอ้กลมๆนี่คือแกนของมันหรือว่า เขาเรียกว่าส่วนกลางของหรือว่าส่วนฐานของมันนะครับ จะอยู่ตรงเวียดนามลาวไทยยังไม่เข้า แต่ว่ามันก็มี precursor คือแนวเมฆฝนตกหนักเข้ามาก่อนนะครับตรงอีสานกลางนะครับ ต่อมาก็ตีสี่เนี่ยเข้าแล้วนะครับตีสี่คือล้ำเข้ามาในบ้านเรานะครับที่ฝนตกหนักมากๆนะครับ ซึ่งน่าจะมีฝนมีลักษณะการวัดฝนได้ไม่ต่ำกว่า 200 มิลลิเมตร 1-200 มิลลิเมตรไปอย่างต่ำนะครับ เดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นแนวโน้มเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ก็คือไม่ต่างกันมากก็อาจจะขยับลงมา เมื่อวานผมบอกแล้วว่ามันบอกอยู่ข้างบนใช่ไหมผมบอกยิ่งเปลี่ยนวันไปอ่ะยิ่งเข้าวันจริงอ่ะมันจะเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้วันนี้กับเมื่อวานให้ขึ้นสูงวันนี้หน่อยหนึ่งแต่วันนี้ให้ต่ำลงมาข้อมูลใหม่นะครับ อันนี้คือ7นาฬิกาของวันที่ 19 นะครับ ก็ได้น้ำเต็มๆนะฮะ ต่อมาก็วัน 10นาฬิกาของวันที่ 19 นะครับ ต่อมาก็บ่ายโมงวันที่ 19 ก็จะมีทิศทางผ่านอีสานนะครับ จะมีฝนตก ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะแกนของมันเข้ามาในภาคบ้านเรา แล้วก็อันนี้ก็คือ 16นาฬิกาวันที่ 19 ก็จะเคลื่อนที่ผ่านอีสานตอนบนตอนกลางเนี่ยจะโดนหมดนะฮะ ฝนน่าจะมากกว่านี้ 2 เท่า เพราะแบบจำลองฝรั่งอาจจะมองไม่เห็นไอ้พารามิเตอร์บางอย่าง แต่ที่เราเห็นทุกครั้งมันจะให้ฝนน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับ อันนี้คือบ่ายโมง16นาฬิกาหรือบ่าย4นะครับ หลังจากนั้นมันจะวิ่งขึ้นเหนือนะครับนะฮะ จะบิดขึ้นเหนือ เพราะว่ามันจะพยายาม recurve เนื่องจากว่าลมระดับ 500 เฮกโตปาสคาลเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนลมแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าตกใจ ผมจะต้องการดูลมในเพราะลม 500 คือลมที่เป็น navigator ของมันนี่คือ 500 เห็นไหมฮะ 500 นี่มันดีดขึ้นทำให้มันมีทิศพุ่งขึ้น เราจะดูเส้นทางมันด้วยลม 500กลับไปที่เดิมจะได้ไม่งงเหมือนเก่า เรารู้สาเหตุว่ามันดีดขึ้นเพราะว่า navigator มันดีดซึ่งทำให้ภาคเหนือได้น้ำ นะครับ ได้น้ำดีมากเลย เพราะว่าด้านหน้าขวาของพายุเนี่ยจะเป็นด้านที่มีฝนตกหนักที่สุดนะครับ เพราะลมมันจะพัดตรงแล้วก็จะเป็นด้านปะทะก็จะมีการยกตัวแล้วทำให้เม็ดฝนใหญ่ อาจจะมีลูกเห็บมีทุกอย่างพร้อม เพราะว่าเป็นลักษณะของ thunderstorm ซึ่งอยู่ในตัวพายุนะครับ ก็เป็นเมฆ CB จำนวนมากนะครับ อันนี้ก็คือตอนทุ่มหนึ่งนะครับของวัน ซึ่งบ้านเราจะมีฝนตกทั้งประเทศนะครับ ทั้งประเทศเลยนะโดยเฉพาะ เนี่ยที่เราเห็นในสีเนี่ยอาจจะไม่ตกตรงด้านปัตตานีนิดเดียวเองนะครับ เพราะว่าเป็นด้านมีตัวสุมาตราบังเอาไว้นะครับ ต่อมาขยับต่อนะฮะอันนี้คือตอน4ทุ่มของวันที่19นะครับเห็นไหมฮะว่ามันจะตกนานด้วยนะครับอันนี้คือผมขนาดกระโดด3ชั่วโมงนะไม่ใช่ทำรายชั่วโมงเนี่ยในทุกชั่วโมงเนี่ยมันจะตกโดยปริมาณฝนที่ไม่ต่ำกว่า100มิลลิเมตรเอางี้แล้วกันไม่ต่ำกว่า100มิลลิเมตรนะครับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในวันที่20ตอนตีหนึ่งก็ยังแช่อยู่นะฮะมันเคลื่อนที่ช้ามากเลยนะครับอันนี้ก็จะมีฝนหนักอยู่นะครับ ต่อมาในตีสี่เนี่ยยังมีเยื่อใยยังตกอยู่นะครับและภาคอื่นก็ตกเพราะว่าผมบอกแล้วเวลาที่พายุเคลื่อนที่ขึ้นภาคเหนือเนี่ยมันจะมีลมคล้อยตามมันไปนะฮะเป็นลมแบบผิวพื้นที่ดึงความชื้นทำให้ฝนตกเป็นฝนเม็ดเล็กๆฝนละอองฝนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตกตลอดเวลานะฮะ ต่อไปก็วันที่7โมงเช้าวันที่20ก็ยังตกอยู่นะครับประเทศไทยฝนตกทั้งประเทศแต่ว่า ด้านล่างจะเป็นเมฆชั้นกลางก็จะตกแบบปลอยๆยิ้มๆนะครับเหมือนว่าฝนตกแบบอังกฤษนะฮะแบบว่าตกแต่เม็ดใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็คือวันที่20ตอนบ่ายนะครับฝนยังตกอยู่เพราะว่าพอเริ่มบ่ายปุ๊บแดดมาความชื้นจากลูกตามพายุก็ทำให้เกิดฝนแบบต่อเนื่องเป็นฝนกลางๆเม็ดกลางๆเม็ดไม่เล็กนะฮะ แล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องทั้งประเทศเห็นไหมสีเนี่ยนะฮะ ฝนตกในระดับ 2-3 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะแต่จากสีตรงนี้นะครับนะถ้าโชคดีเนี่ย 3-7 นี่กำลังสวยเพราะว่า5มิลลิเมตรถือว่าฝนหนักนะครับ ต่อมาก็มีฝนตกนะครับอันนี้คือตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งก็น้อยลงเพราะอากาศเย็นตัวลงไม่มีแดดนะครับแต่ว่าแนวลมพัดแรงก็ยังเฉือนทำให้ขณะตีหนึ่งมีแนวฝนแบบนี้แสดงว่าเป็นฝนโปรยหรือฝนละอองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อมานี่7โมงเช้านะครับก็ยังไม่มีแดดนี่พอเริ่มบ่ายโมงของวันที่21แดดมาแล้วลมใต้พัดก็จะติดฝนอีกนะครับฝนก็ตกคลุมๆพอ19นาฬิกานะฮะลมใต้พัดดีนะครับก็เกิดฝนอีกอันนี้คือทุ่มหนึ่งขนาดทุ่มหนึ่งปกติไม่มีแดดนะฝนดีเพราะว่าลม มันสอบสองข้างก็จะมีลมด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีลมที่มาจากด้านนี้นะฮะเสริมมาเหมือนสอบเข้าหากันนะครับ ต่อมาก็อันนี้คือตีหนึ่งของวันที่22นี่ขนาดตีหนึ่งยังมีฝนเลยนะฮะก็ฝนยังตกติดพันแล้วนี่7โมงเช้าโลกคลายความร้อนก็ไม่มีพอเริ่มบ่ายของวันที่22ฝนมาอีกแล้วนะครับพอทุ่มหนึ่งของวันที่22ฝนตกทั่วประเทศอีกนะครับต่อมาตีหนึ่งของที่22ยังมีลูกตามนะครับก็คือฝนตกได้จากลมแนวลมพัดสอบ ต่อมาก็7โมงเช้าของวันที่23ก็เช้าเช้าโลกคลายความร้อนไม่ค่อยมีฝนนะครับบ่ายโมงแดดเจอความชื้นจากลมใต้เข้าไปก็มีฝนนะครับและในที่สุดก็วันที่23ตอน 18 นาฬิกา6โมงเย็นก็มีฝนนะครับก็ไม่ใช่ว่าพายุหาเข้าไปแล้วมันเคลื่อนไปหรือว่าสลายมันจะไม่มี บาเรายังโชคดีที่เรายังอยู่ในแนวของ เขาเรียกว่าอะไร ลมมรสุมพัดต่อเนื่องในการเสริมพลังแล้วก็ร่องมรสุมยังคาอยู่ในประเทศไทยเมื่อเรากดภาพนี้ออกไปนะครับ เราจะเห็นว่าร่องยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรายังรอพายุลูกใหม่อีกต่างหากนะครับแล้วโชคดีในช่วงปลายเดือนนี้ไม่ใช่ปลายเดือนนี้ ต้นเดือนหน้านะฮะมันยังมีสิทธิ์ที่จะมีได้อีกนะครับมีสิทธิ์ได้มีได้อีกเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปเพราะว่าลูกนี้เราก็เคยบอกว่าช่วงกลางเดือนถ้าใครดูคลิปจะจำได้ว่าเราบอกว่ากลางเดือนกันยาเนี่ยเราจะเจอของดีซึ่งมันอึดอัดมากอะ่ะพอพูดเรื่องแบบนี้มันถ้ามันไม่จริงมันก็เหมือนเด็กเลี้ยงแกะนะฮะแต่นี่เป็นข้อเท็จจริงอีกปีหนึ่งซึ่งเมื่อปีที่แล้วเราก็พูดไว้ตรงจน ท่านคุณหมอพิชิตมาโทรมาชื่นชมแล้วก็ขนลุกนะฮะเมื่อผู้ใหญ่มาชื่นชมว่าเรา พยากรณ์ได้แม่นยำตอนน้ำท่วมอุบลอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ ไม่ได้โม้อะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็แสดงภาพไปเห็นต่อมาเรามาดูอีกแบบจำลองหนึ่งนะครับเป็นของอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นค่ายอเมริกันนะครับซึ่งก็คือแบบจำลองตัว GFS อีกค่ายหนึ่งตรงนี้นะฮะของอเมริกันซึ่งปัจจุบันเขาพัฒนานะฮะเขาพัฒนาแล้วนะครับก็ดีขึ้นเริ่มจากวันที่14ตอนทุ่มหนึ่งนะครับก็คือวันนี้ก็ฝนก็พอได้แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเพราะว่าเป็นลมมรสุมมันพัดเบาๆแล้วก็จะมีฝนบ่ายค่ำบ่ายค่ำเราก็ไม่ชอบเพราะเราแล้งมานานใช่ไหมครับหรือว่ามีฝนน้อยนะครับเนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมเรามันร้อนมากทีนี้เราจะกดเร็วๆเพื่อให้ไปถึงวันนี้นี่ไงฮะ มันจะเริ่มติดฝนก็คือจะมีพายุเกิดขึ้นวันเดียวกันเลยนะฮะ16ประมาณทุ่มหนึ่งก็ให้เวลาใกล้กัน อันนี้คือตีหนึ่งของวันที่17นะครับก็จะเริ่มเคลื่อนที่เข้ามานะครับ ต่อมาก็7โมงเช้าของวันที่17ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็คือบ่ายโมงวันที่17นะครับต่อมาภาพนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งวันที่17ต่อมาก็ตีหนึ่งวันที่18ก็ทิศทางเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็7โมงเช้าวันที่18ต่อมาก็ บ่ายโมงวันที่18แต่เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับตอนนี้ทิศทางเชื่อว่า เมื่อสองค่ายพายุมัน อเมริกาหรือยุโรปเนี่ยผลลัพธ์ของแบบจำลองซึ่งมีสมการที่แตกต่างกันเนี่ยบอกเหมือนกันเนี่ยดังนั้นเนี่ยไอ้ความแม่นยำหรือไอ้ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเนี่ยมีแน่นะครับ อันนี้ก็คือวันที่18ตอนทุ่มหนึ่งนะครับต่อมานี้ก็คือวันที่19ตอนตีหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะฮะเข้าในทิศเดียวกันเสร็จแล้วก็วันที่19ตอน7โมงเช้าบุกมาเลยนะฮะภาพนี้ผมอัปเดตให้แล้วนะครับถ้าใครเข้า Facebook เนี่ยก็จะมีภาพนี้เลยเพราะผมอัปเดตให้เมื่อสักครู่นี้ก่อนจะออกรายการจะได้ไม่ช้านะครับก็จะเห็นเข้ามาฝนมีปริมาณถึงมากกว่า5มิลนะฮะ6 8เกือบ10มิลเนี่ยสีถึงแดงๆเนี่ยนะฮะ20มิลได้เลยนะครับก็คือต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าหนักมากนะครับ อันนี้คือตอนประมาณ7โมงเช้าของวันที่19นะฮะ ต่อมานี่ก็คือบ่ายโมงวันที่19ทิศทางเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยนะไม่คงไม่ลอกการบ้านกัน อันนี้คือทุ่มหนึ่งของวันที่19นะครับอันนี้คือตีหนึ่งของวันที่20นะครับแล้วก็อันนี้คือ7โมงเช้าที่20คือเข้าภาคเหนือเหมือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงเหมือนกันนะฮะ สวยขึ้นด้านบนเหมือนกันเด้เลยนะครับอันนี้คือตีหนึ่งวันที่20นะฮะอันนี้คือ7โมงเช้าวันที่20นะครับฝนก็ยังต่อเนื่องแล้วก็ตรงกับแบบจำลองตัวเมื่อกี้นะครับตัว ECM นะครับ อันนี้ก็คือ บ่ายโมงที่ 20 นะครับ อันนี้ก็คือ ทุ่มหนึ่งวันที่ 20 นะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่ 21 นะฮะ แล้วก็7โมงเช้าวันที่ 21 อย่างเงี้ยไปเรื่อยเลย หลังจากพายุขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ยังมีฝนคลอเคลียนบ่ายค่ำบ่ายค่ำเนี่ยที่เราเห็น อันนี้ก็คือตอน ตีหนึ่งของวันที่ 24 นะครับ อันนี้ก็คือ7โมงเช้าวันที่ 24 นะครับ อันนี้ก็คือ บ่ายโมงวันที่ 24 เห็นไหมฮะ หลังจากพายุไปแล้วก็ยังมีลักษณะ ยอมโลตามมาอีกลูกหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็อันนี้วันที่ 26 นะฮะ ไปปลายเดือนนะครับ ก็เหมือนจะคอเคลียร์อยู่แถวอ่าวตังเกียไม่ยอมไปไหนนะครับ อันนี้แบบจำลองนี่พยากรณ์ได้ยาวกว่า 10 วันนะฮะ พยากรณ์ได้ 384คือเกือบครึ่งเดือนนะครับ 384 ชั่วโมง แต่ว่าปลายๆเราไม่ค่อยอยากเชื่อเรารอเชื่อตอน 10 วันดีกว่าไม่เสียใจนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ก็จะมีแนวฝนที่ตกหลังจากพายุผ่านไปแล้วเหมือนกันเดะเลยนะครับ สรุปก็คือฝนดีนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มสูงที่จะเข้า เราก็ค่อยๆดูทีละวันนะครับ ก็ดูทีละวันท่านจะได้ลักษณะของข้อมูลที่รอบด้านนะครับ แล้วก็มีผมพูดหมดเรื่องเนี่ย หมดแล้วมั้ง อ๋อยังนะฮะ อย่างก็คืออันนี้นะครับนะลืมไปนะครับ อันนี้คือสรุปฝนนะครับในช่วงวันที่วันนี้นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันนี้คือการพยากรณ์ฝน ซึ่งอันนี้ก็คือแบบจำลองECM เหมือนกันนะครับ แต่เป็นช่วง บ่ายนะครับ เป็นช่วงบ่ายเรามาดูกันเลยนะครับดูมาให้วิ่งเร็วๆนะครับ จากวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 นะครับ วันอังคาร 15 พุธ 16 แล้วก็พฤหัส 17 นะฮะศุกร์ 18 แล้วก็วันเสาร์ 19 นะมาดูวันนี้กันนะครับ อันนี้ก็เหมือน ECM เมื่อกี้นะฮะ แต่กราฟิกของอันนี้จะดูน่าตื่นเต้นกว่า เพราะว่าเป็นกราฟิกจากนักอุตุทำนะครับ อันนี้ไอเว็บไซต์ตัวนี้ทำมาจาก Norwegian Meteorological Institute คือสถาบันอุตุแห่งชาตินอร์เวย์ซึ่งผมไปเรียนที่นี่มานะครับ ก็ตัวนี้น่าเชื่อถือนะครับ ส่วน Windy เนี่ยเขาซื้อข้อมูลมาจาก ECM ก็จริงแต่กราฟิกเนี่ยเขาไม่รู้ให้ใครทำสีมันจะซีดๆไม่สวยแต่อันนี้สีสวยกว่า เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยซ้ำอีกทีนะฮะ เพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยก็ไปคล่อมตอนที่พายุกำลังจะขึ้นฝั่งพอดีเลยวันเสาร์นะครับ เพราะพายุจะขึ้นฝั่งวันที่ 19 ก็คือตรงกับวันเสาร์นะฮะวันนี้วันที่ 14 15 16 17 18 19เนี่ยวันเสาร์ที่ 19เนี่ยพายุขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ อันนี้ถ้าใครพลาดอันนี้ถือว่าท่าน คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะว่าตัว Windy เนี่ย มันก็กราฟิกมันไม่สวยอะ่ะแต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่มันต้องรอให้ refresh ก่อนไปถึงวันเสาร์นะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงก็ รอหน่อยนะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ บางคนก็พอรู้หมดแล้วกลับไปนอนดีกว่าที่ไหนได้ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่จบดูตัวนี้จะดูเท่กว่าและตรงแม่นยำนะครับ เพราะนี่เป็นการเฉลี่ยราย 3 ชั่วโมงของการพยากรณ์ของอุตุนอร์เวย์นะครับ โดยเอาข้อมูล ECM มา implement ภาษาอังกฤษ implement ภาษาไทยคือมาปรับปรุง ให้ใช้กับเขตร้อนได้ดีเขาว่างั้นนะผมเคยไป พอตอนไปเรียนที่นั่นก็มีอาจารย์ก็ถามเอ๊ะทำไมต้องมาทำซ้ำเขาบอกอันนี้เป็นตัว apply ประยุกต์นะครับ เป็นการทำ research แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แบบจำลองนี้มาจาก ECM นะครับ ซึ่งก็ถูกประยุกต์โดยใช้อุตุนอร์เวย์เป็นคนประยุกต์ เขาประยุกต์เพื่อ citizen เขาหรือพลเมืองเขาที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไปร้องมาว่าผมแบบเมืองไทยไม่มีแบบจำลองแบบจุดพิกัดเลย จะไปเที่ยวไหนเนี่ยมันพยากรณ์แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาดูไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะคราวนี้เขาก็เลยทำเป็นจุดพิกัดให้ก็คือคลิกเป็นจุดไหนจุดไหน แต่ว่า resolution มัน 9 ตารางกิโลเมตรนะฮะ เป็นระดับอำเภอนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยเอามาให้บริการกันนะครับ ก็เชื่อมั่นได้นะฮะ เพราะว่าบิดาของอุตุโลกสมัยก่อนในเชิง modern เขาเรียก modern ก็คืออุตุนิยมวิทยาสมัยใหม่เนี่ย ก็คือนอร์เวย์นะฮะ นอร์เวย์เป็นเบิร์กเนตเป็นบิดาของอุตุโลกนะฮะ ก็ถ้าใครใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็ใช้ทฤษฎีพวกเนี้ย ก็จะมาจากทางนอร์เวย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งมาถึงวันอังคาร วันพุธนะครับ เดี๋ยวก็วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นะครับ รอให้เสร็จตรงนี้ก่อนแล้วผมก็จะ วิเคราะห์เฉลี่ยทีละ 3 ชั่วโมงนะครับนะ ก็ใจเย็นครับ วันนี้บางท่านก็บอกรอมาทั้งวันเลยนะฮะ ก็อย่าเพิ่งนอนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราให้จบตรงนี้ก่อน ถึงจะถือว่าสมบูรณ์แบบ ถ้าไม่สรุปอันนี้ถือว่าเดี๋ยวจะนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่านี่เป็นอันที่เราจะใช้พยากรณ์สรุปฝนนะครับ เพราะว่ามันน่าเชื่อถือที่สุดนะตัวนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีคนที่อยู่ใน YouTube นี่ประมาณ 1,947 นะฮะ แล้วก็อยู่ใน Facebook นี่ก็ประมาณ 1,200 คนนะครับติดตามกันเข้ามาขอบคุณ แขกทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นทั้งขาประจำและขาจร น่าจะมีขาจรเยอะ เพราะว่าวันนี้ทะลุ 2,000 ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ ก็ทุกคนก็ให้ความสนใจ ในการอยากจะรู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งการพยากรณ์อากาศโดยเฉพาะใช้แบบจำลอง ซึ่ง บางคนก็ยังถามว่ามันจะเชื่อได้เหรอ นี่ชาวโลกเขาใช้กันนะฮะ ประเทศพัฒนาแล้ว แล้วมันน่าเชื่อถือก็เพราะว่าสมการหรือว่าการทุ่มเทในสภาพกำลังแล้วก็การใช้ คณิตศาสตร์เนี่ยมันนำทุกอย่างนะ วันนี้ถ้าเราไม่มีคณิตศาสตร์เนี่ยเราไม่สามารถไปดาวอังคารขึ้นไปดวงจันทร์อะไรเงี้ย คณิตศาสตร์นี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น universal language นะฮะ เป็นภาษา สากลระดับโลกในการที่เราจะ นำมาทำเป็นลักษณะของ การสื่อสารหรือว่าการศึกษาสิ่งที่ห่างไกลออกไปนะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ คือเราจะไม่สามารถสร้างสรรค์รถยนต์รถเครื่องบินอะไรเงี้ยต้องใช้คณิตศาสตร์เป็น tool หรือเครื่องมือในการพัฒนาทั้งสิ้นเลยนะครับ น่ารักมากนะฮะคุณปิ่นบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่จบก็ไม่นอนเนี่ยนี่เขาเรียกรักกันจริงนะฮะรักกันจริงอ่ะเดี๋ยวเริ่มแล้วฮะเนี่ยวันศุกร์แล้วนะครับเราก็ไม่ว่าเอาใครก็เดี๋ยวดูยังไงได้หมดนะครับจะตีงกาเพราะอันนี้เป็นคลิปดูย้อนหลังบางคนต้องนอนเร็วนะฮะเพราะว่ามันดึกนี้ร่างกายบางคนนี่4 ทุ่มนะ4 ทุ่มต้องนอนเพราะโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาจะทำให้ไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายได้นะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะผมอยากให้มันสุดไปถึงวันเสาร์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเฉลี่ยไม่ใช่เฉลี่ยคือวิเคราะห์อีกทุกๆ3 ชั่วโมงนะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือ4 ทุ่มของคืนนี้นะครับวันจันทร์ก็ยังมีฝนตกค่ำคืนนี้นะครับเราเช็คว่าจริงไหมนะครับเราก็จะเช็คที่ตัวฝนนะครับ ดูจากภาพเมฆดาวเทียมก็ได้เอาอย่างเงี้ยนะฮะก็มีเชื้อของฝนที่จะตกนะครับแล้วก็มีลักษณะคือเมฆฝนที่มันก่อตัวแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเราไปเทียบกับฝนที่จะเกิดตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็น่าจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นสอดคล้องดี ต่อไปก็ตี 1นะฮะฝนจะตกตามตะเข็บของตี 1ของคืนนี้นะครับไม่ใช่ดิตี 1ขึ้นถือว่าเป็นวันพรุ่งนี้วันอังคาร ก็จะมีฝนตะเข็บตกตะเข็บไทยภาคอีสานนะยังมีฝนอยู่คืนนี้ยังไม่สิ้นหวังนะครับ4 ทุ่มก็ไม่ใช่ตี 4นะฮะก็จะมีฝนตามตะเข็บเหมือนเดิมนะครับลมเซาเวสยังพัดต่อเนื่อง ต่อวันวันพฤหัสในช่วงบ่ายนะครับก็จะมีฝนนะครับก็โดยเฉพาะลมมรสุมพัดเข้ามาก็จะมีฝนตามความชื้นและแสงแดดนะครับ แสงแดดต่อมาก็ 16 นาฬิกาก็จะมีฝนมากขึ้นโดยเฉพาะตรงภาคกลางนะฮะกรุงเทพมีฝนตกแล้วก็ด้านตะวันตกของภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคใต้มีฝนแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็อีสานใต้นิดๆนะครับตรงนี้ ต่อมาทุ่มหนึ่งก็ยังมีฝนตกตรงภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานบางพื้นที่นะครับ ต่อมา4 ทุ่มนะครับฝนก็จะน้อยลงแต่ก็ไปตกทางอีสานบนตะเข็บ ไทยลาวนะครับด้านบนนะครับ ต่อมาตี 4ก็ฝนตกในลาวนะครับต่อมาก็วันพุธนะครับช่วงบ่ายก็จะมีฝนในภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับที่ดูเข้มๆหน่อยนะฮะคือสีนี่แสดงถึงความเข้มความแรงของฝนถ้าสีจางๆก็ฝนเบาสีเข้มๆหนักหนักระดับไหนถึงจะดีก็คือตั้งแต่4ถึง6นะครับระดับน้ำเงินแบบนี้จะฝนดีนะครับ ต่อไปก็ทุ่มหนึ่งนะฮะของวันพุธนะฮะวันพุธนะครับก็มีฝนตรงภาคกลางนะฮะฝนจะน้อยในวันพุธเนื่องจากว่าพายุเริ่มฟักตัวเนื่องจากวันนี้ อันนี้วันที่14 15 16เริ่มมีหย่อมโลตรงนี้มันจะดูดแย่งความชื้นไปนะฮะอาจจะดูแบบเฮ้ยอาจารย์ทำไมฝนไม่ตกอะไรเงี้ยมันดึงความชื้นไปเลี้ยงตัวมันด้วยนะครับ ต่อมา4 ทุ่มมันก็จะดูจางๆนะฮะปกติฝนจะตกกลางคืนนี่มันก็จะมาเลี้ยงตัวพายุนะครับตี 1มันจะไม่มีฝนแล้วเพราะไอ้ตัวนี้จะเป็นเหมือนเอกเทศที่จะดึงพลังงานรอบๆตัวมันไปดังนั้นเราจะไม่มีฝนในช่วงวันพุธช่วงค่ำๆนะครับมันจะมารวมที่พายุเป็นตัวขโมยความชื้นมา ต่อมาวันพฤหัสนะครับนะฮะ 17เนี่ยเริ่มเป็นพายุได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันพอบ่ายโมงก็เริ่มเป็นโซนร้อนนะน่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้ว 16 นาฬิกาของวันพุธนะฮะก็จะเริ่มมีทิศทางเคลื่อนที่กระชับพื้นที่เข้ามาใกล้ๆชายฝั่งของเวียดนาม อันนี้พอ4 ทุ่มก็เข้ามาแล้วนะครับอันนี้วันที่ 17 นะฮะ17 ก็เริ่มเลื้อยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็คือ 7 โมงเช้านะครับ ของวันที่ 18 ซึ่งมันก็คืออันนี้เป็นฝนนะครับเป็นภาพฝนแต่แกนมันอยู่ในทะเลนะบางคนแบบเฮ้ยมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วคือนี่ขอบของลมที่พัดแรงก็จะสร้างเมฆและฝนขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือวันที่ 18นะช่วง 10 โมงนะครับ อันนี้วันที่ 18 ช่วงบ่ายโมงเห็นไหมเริ่มขึ้นฝนฝนเริ่มเพิ่มพื้นที่แล้วก็ตกด้านหน้าเป็น precursor นะครับ เป็น precursor คือแนวหน้าที่จะมีฝนตกก่อนฝนใหญ่กำลังจะมาจะมีฝนตกครั้งแรกก่อนนะครับอันนี้ 16 นาฬิกานะครับของวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 18 ต่อมาทุ่มหนึ่งนะฮะมันก็เริ่มมุดเข้ามาแต่บ้านเรามีฝนบ่ายค่ำบ่ายค่ำตลอดนะครับ ต่อมา4 ทุ่มก็มุดเข้ามานะฮะ4 ทุ่มของวันที่ 18 นะครับต่อมาตีหนึ่งของวันที่ 19 เริ่มเข้าประเทศไทยคือวันนี้นะครับจะเข้าตอนตีหนึ่งนะครับเข้ามาก็จะมีฝนตก ตั้งแต่ 30 มิลคือตั้งแต่ 30 มิลขึ้นนะครับต่อ 3 ชั่วโมงคือหนัก หนักมากๆนะครับ ต่อมาก็ตีสี่นะฮะก็เต็มเลยนะฮะสีม่วงเนี่ยคือถึงบอกว่าภาพนี้มันจะดูตื่นเต้นกว่าภาพของตัว Windy ครับสี Windy เขาทำไม่ค่อยดีสีเนี่ยทำดีกว่าเห็นไหมอันนี้คือตกจริงๆนะครับฝนเฉลี่ย 3 ชั่วโมงถือว่าหนักมากๆพอ 7 โมงเช้าของวันที่ 19 นะครับฝนก็ภาคอีสานบนเลยเต็มๆนะฮะ ต่อมาก็ นี่นะฮะ 10 โมงเช้าโอ้โหเรียกว่าน้ำเนื้อๆเลยนะฮะฝนตกเนื้อๆเลยต่อมาก็ บ่ายโมงนะฮะ13 นาฬิกาเดี๋ยวมันก็ดึกกระดึกเห็นไหมฝนจะตกคลุมแล้วก็ตกหนักตรงนี้นะฮะแต่ตรงอื่นนี่ก็ตกนะครับตกหนักด้วยนะครับนะฮะ5 มิลลิเมตรขึ้นถือว่าหนักแต่นี่30 มิลขึ้นนะครับอย่างแรงฮะอย่างแรง ต่อมาก็ ช่วง 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาหรือบ่าย นะ16 นาฬิกาบ่าย 4ก็ช้าแล้วมันจะเคลื่อนที่ช้าด้วยนะครับค่อนข้างดีทำให้ถ้าเคลื่อนที่ช้าเนี่ยเราจะได้น้ำเยอะนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆตกอย่างละเมียดแล้วเม็ดฝนเม็ดเท่านิ้วโป้งนะฮะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะเพราะว่าถ้าเป็นฝนจากพายุในการ updraft แรงๆเวลาฝนตกลงมาเม็ดฝนมันจะรวมๆกันแล้วก็เม็ดใหญ่แล้วบางทีมันก็เป็นลูกเห็บอะไรเงี้ยนะฮะ ต่อมาก็ อันนี้ก็คือ ทุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งปกติทุ่มหนึ่งเนี่ย ฝนก็หนักนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วง บ่ายค่ำค่ำก็จะลมด้านใต้เข้าไปเลี้ยงนะฮะจะเลี้ยงเข้าไปอันนี้ทุ่มหนึ่งของวันที่ 19นะครับ ต่อมาก็4 ทุ่มของวันที่ 19นะครับมาดูฝนก็เข้าภาคเหนือนะครับ ขึ้นภาคเหนือเต็มรูปแบบนะครับไม่ได้ลงใต้แบบเหมือนกับวิ่งเข้ามาอีสานกลางแล้วก็เสยขึ้นไปด้านบนภาคเหนือนี่ได้น้ำเต็มๆโดยเฉพาะ เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเนี่ยน่าจะได้น้ำเยอะเลยนะครับ ต่อมาก็ตีหนึ่งของวันที่ 20 นะครับ ฝนค่อยๆขยับอย่างมีวินัยมากนะครับ แล้วก็มีปริมาณน้ำน่าจะเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็คือมันจะรอกระดึกกระดึกอยู่นะครับ เพราะว่ารอให้มันหยุด ถ้าหยุดแล้วข้อมูลเข้ามาครบแล้วนะครับ นี่ก็คือตอนอันนี้ตีหนึ่งโอ้ยเห็นไหมตีหนึ่งยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ไปไหนเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะฮะต่อมาตีสี่นะครับตีสี่ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไกลนะครับ ตีสี่ก็ยังอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะเข้ามาลึกแล้วก็ฝนตก 30 มิลขึ้นนะฮะอันนี้คือตกอย่างแรงต่อ 3 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าตกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้ให้กระดึกกระดึกเสร็จก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเข้ามาเนี่ยเต็มเต็มเลยนะฮะต่อมา7โมงเช้าวันที่ 20 เป็นภาพสุดท้ายก็จะยังตกอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้คือช่วงเช้ามืด แดดไม่มีใช่ไหมฮะแต่อันนี้เป็นหย่อมลมแรงๆมีฝนได้แต่ตรงนี้มันก็จะดูเบาๆเป็นฝนโปรยๆกันไปเงี้ยพอบ่ายค่ำเนี่ยลมใต้เสยมาเดี๋ยวพอบ่ายค่ำของวันที่ 20 ก็ตกหนักทั่วประเทศอีกเพราะว่าลมลุกตามนะฮะแต่ว่าต้องมีตัว burn ตัวเผาไหม้ก็คือตัวแสงแดดที่มาช่วยตอน7โมงเช้าโลกคลายความร้อนนะฮะมันก็จะไม่มีฝนที่อื่นนอกจากตัวพายุเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่มอบให้กับท่านในทุกๆวันนะครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ปริมาณคนก็เยอะนะฮะเยอะพอสมควรแล้วก็น่าจะมีคนมาดูย้อนหลัง อีกก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะไม่แล้งนะครับ เราบอกแล้วว่าไม่แล้งแน่หลวงพ่อเรียกว่าพ่อปู่ตาไฟนะครับ ผมมีฉายาหนึ่งพ่อปู่ตาไฟก็ บอกแล้วเราให้พรไว้ว่าเราจะได้รับฝนอาจจะเป็นช่วงปลายหน่อยนะครับ มาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มา <laughs> นะครับ ก็เต็มที่แล้วนะฮะก็ไม่หลับไม่นอนนะฮะนั่งวิเคราะห์หรือว่าเราทำสิ่งเหล่านี้กันมาทุกคนก็เห็นถ้าใครเป็นแฟนคลับหลายๆปีนะครับ ก็จะรู้ว่า นะ ก็แต่หลายคนก็พัฒนาขึ้นจากไม่รู้เลยก็รู้บ้าง บางคนนี่รู้เยอะ บางคนก็ยังรู้น้อยแต่ก็พยายามอดทนก็อวยพรขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะครับ น้ำมีแน่นะไม่ต้องห่วงเรา คือได้น้ำแน่นะครับ แล้วก็แหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำต่างๆ ก็น่าจะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ผมว่าได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ นะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ วันนี้ก็จะได้หลับฝันดีทุกคนก็นอนยิ้มคิดถึงน้ำนะครับ น้องน้ำก็จะมาหาเรา เริ่มก็ 18 นะฮะ 17 นี่ก็มีฝนบ่ายค่ำนะครับ 18 ก็เฉียวๆเข้ามาละ 19 คือเต็มรูปแบบนะนั่งท่องไว้เลย แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่ามัวแต่เพลินดูเพลินเลย พยายามย้ายทรัพย์สมบัติขึ้นที่สูงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามแล้วก็ให้เกียรติอันนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับนักอุตุคนหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาล ให้แฟนคลับทุกท่านทั้งใหม่และเก่าเลยนะฮะมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินทองใช้คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาด้วยเธอแล้วก็มีน้ำใช้นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับถ้ามีพายุเข้าเนี่ยเราต้องไม่เป็นอะไรไปสักคนนะครับถ้าเป็นอะไรไปผมจะเสียใจมากแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ปรืนนี้แล้วก็ประเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ